สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องพระสมเด็จ ก็มาลงอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเอานะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับมาให้ท่านชมกัน นะครับนี่ นะครับ เป็นพระผงรูปหัวใจนะครับ ปิดทองนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่ นะครับ ปิดทองนะครับ สร้างเมื่อปี 2535 นะครับ นี่นะครับ วันมหาวันนะครับ วันมหาสงกรานต์วันมหาวันนะครับ เพื่อฉลองพระชนมพรรษานะครับ 60 พรรษา ของ มหาราชินีนะครับ หรือพระพันปีนะครับ นี่ นะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับพิเศษนะครับพิเศษยังไงนะครับ คือปิดทอง นะครับเป็นเนื้อผงนะครับมวลสารหลากหลายนะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังก็มีจีวรของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเกษมติด นะครับแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ นี่ นะครับ ฉลองพระชนมายุนะครับ60 พรรษามหาราชินีนะครับวันมหาวันวัน มหาสงกรานต์เมื่อปี 2535 นะครับนี่ นะครับ ก็เป็นพระอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ใช้พุทธคุณใช้แขวนได้อย่างสบายใจ นะครับนี่ นะครับ เป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยนะครับท่านก็มรณะเมื่อปี 39 2539 นะครับ พระเครื่ององค์นี้นะครับก็สร้างเมื่อปี 2535 นะครับท่านอธิษฐานจิตเดี่ยว เลยนะครับ อธิษฐานจิตเดี่ยวตลอดไตรมาสนะครับนี่ นะครับ หลวงพ่อเกษมเนี่ยนะครับพลังจิตท่านนี้นะครับ ไม่เป็นสองรองใครในยุคนั้นนะครับ พลังจิตของท่านเนี่ยนะครับแก่งกล้า นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็มีทั้งตะกรุดเงินนะครับและตะกรุดทองนะครับนี่ นะครับ แต่เก็บตะกรุดทองเนี่ยนะครับถือว่าสุดจริงนะครับนี่ นะครับ สุดจริง นะครับ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ ถวายนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยนะครับท่านก็ปลุกเสกเดี่ยวนะครับเมื่อปี 2535 นะครับ ตอนนั้นนะเจ้าคุณธงชัยนะครับก็ สมณศักดิ์ท่านก็ พระเทพ ภาวนาวิกรม นะครับ ตอนนั้นนะครับนี่ นะครับ น่าใช้นะครับผมก็เก็บมานานแล้วนะครับองค์นี้นะครับ บูชามาก็เก็บ นะครับก็วันนี้ก็ถือว่านำออกมาให้ท่านชมกันนะครับ นี่นะครับ พร้อมกล่องด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะ ก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ พระสมเด็จพระประสาทนะครับปี 2506 นี่นะครับ พระสมเด็จวัดประสาทนะครับก็มีพระเกจินะครับที่นะครับ มากด้วยนะครับ วิทยาคม นะครับ ตอนนั้นนะครับที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ พระปี 2506 เนี่ยนะ06 เนี่ยนะครับ เป็นพระที่น่าใช้มากๆนะครับ นี่นะครับ พิธีใหญ่นะครับมวลสารนะครับ ของวัดระฆังนะครับ ที่นำมาจัดสร้าง นะครับ นี่นะครับ รายนามพระเกจินะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกกันนะครับ ก็มีหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับ นี่ นะครับ รายนามเกจิคร่าวๆนะครับ ที่รวมพลังจิต ลงไปในพระองค์นี้นะครับ นี่ นะครับ จึงทำให้พระนะครับสมเด็จเนี่ยนะครับปี06วัดประสาทเนี่ย จึงมี พุทธคุณนะครับ กระจัดปัดเป่านะครับ สิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ พยานอันตรายนะครับก็ ไม่มีนะครับ เสริมหนุนดวง นะครับ เสริมหนุนดวงนะครับ สะเดาะเคราะห์ ได้นะครับ นี่นะครับ ดีกว่านะครับ ไปหาอาจารย์ต่างๆให้สะเดาะเคราะห์กันอะไรกันนะครับ หมอดูหมอเดานะครับ หา ใช้พระนะครับ เนี่ยนะครับ มาเป็นสิ่ง หนุนนะครับ กันดีกว่าหนุนดวงหนุนชะตาชีวิต นะครับนี่ นะครับปี06นะครับ